ไร้มันตัวนี้จ้ะ
ไร้มัน
น้องตะกี้ของพี่มีไร้มันด้วยไหม
มีจ้ะมีไร้มันมีกระจกแล้วก็มีหนังปลาค่ะ
มีกระจก
คืออะไรนะเขาเรียกอะไรนะกระจก
กระจกจ้ะ
กระจกคืออะไร
แคปกระจกเป็นแคบหมูจ้ะ
อ๋อ
เอาเอาแบบนี้อ่ะอีกอันหนึ่ง
ติดมันกับไร้มันเนาะ
อือหือ
จ้า สองร้อยค่ะ ถ้าสามถุงแถมน้ำพริกด้วยนะจ๊ะ
พักเข้าห้องน้ำพักรถเข้าห้องน้ำค่ะ อันนี้ใกล้ถึงใกล้ใกล้จะถึงพิษณุโลกแล้วล่ะ ก็เลยมาแวะซื้อของไปฝากญาติญาติ ของฝากทั้งนั้นเลย
เอาเลยเอาเลยเอานี่ อันนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
จ้าเหมือนกัน
สามสามถุงนี่แถมหนึ่งใช่ไหมคะ
สามถุงแถมน้ำพริกหนึ่งขวด
อ๋อ
แล้วก็มีอีกไหมคะเนี่ยไอ้แบบเนี้ย
ไร้มันต้องรอแป๊บนึงยังไม่ได้ของ
อ่า อ๋อรอแป๊บนึงแล้วรอแล้วมันถุงนึงนานปะ
รอก่อนนะคะ แป๊บนึงจ้ะ
No no for for lady for family not you not you
ขอดูหน่อยค่ะ
หนังปลามีให้ชิมไหมจ๊ะ
อ๋อ ชิมทุกอย่าง
พี่มีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไปกินที่บ้าน
เอานะ
อ่า เอ้ย สงสารจังเลย คันน้อยๆอย่างเงี้ยวิ่งดีจังเลยเนี่ย คันน้อยๆนี่วิ่งดีมากเลย แวะเข้าห้องน้ำ Good เนี่ย no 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 outside เนี่ย อ่า eighty brother eighty kilo eighty kilo เออ not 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 อ่า stop eighty kilo now <laughs> long time long time same same อ่าเนี่ย stay here พี่ เดี๋ยว slowly นะ ค่ะอุ้ย โอ้ย hot hot hot